บอลเดี่ยวเหนียวซับค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้อยู่ในคู่บิ๊กแมตช์ครับแมนยูเจอเชลซีที่เราจะพูดกันยาวนิดนึงนะครับ ส่วนคู่อื่นๆมีสเปอร์วิลล่าครับบิ๊กแมตช์กัลโช่เซเรียอาเป็นทางด้านของนาโปลีเจออตาลันต้าแล้วก็อินเตอร์มิลานเจอเวเนเซียนะครับคลิปของผมอาจจะยาวนิดนึงนะเพื่อที่จะนำเสนอมุมมองของต่างประเทศด้วยนะครับใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์อีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนใครที่ไม่มีเวลาฟังเลื่อนไปท้ายคลิปเรามีสรุปผลให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับเมื่อคืนนะฮะผมวิเคราะห์ไปห้าตัวเละเทะหมดนะครับตั้งแต่อาร์เซนอลแพ้ฮะลิเวอร์พูลชนะ สองหนึ่ง ไม่ผ่านราคาซิตี้แพ้นะครับยูเนียนเบอร์ลินก็ขาดรอย สามศูนย์ ไลป์ซิก สองหนึ่ง นะครับก็เป็นไปตามนั้นนะฮะก็พลาดไปจริงๆนะครับสำหรับค่ำคืนวันเสาร์วันนี้หวังว่าวันอาทิตย์เราจะมาแก้ตัวกันนะครับไปลุยกันเลยสำหรับบอลคู่แรกนะครับแมนยูครับเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดเจอกับเชลซีก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์อันดับสิบสามเจอกับอันดับหกครับเกมในบ้านของแมนยูชนะสองจากสี่เกมนะครับก็ถือว่าชัดเจนดีเหมือนกันแต่ว่าในการยิงประตูแลดูจะมีปัญหาในบ้านนิดนึงนะครับก็โค้ชเก่าอีริกเทนฮากที่โดนปลดไปทำทีมได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ยิงได้แค่แปดประตูฮะในซีซั่นนี้เสียไปถึงสิบเอ็ดนะครับส่วนเชลซีครับปีนี้ดูดีสุดๆครับลูกทีมของมาเรสกากดไปถึงสิบเก้าประตูนะครับเสียไปสิบเอ็ดเท่ากันเลยนะชนะห้าจากเก้าเกมครับเกมเยือนชนะสามจากสี่แพ้ไปแค่เกมเดียวแค่นั้นเองครับสำหรับเชลซีในฤดูกาลนี้นะครับ ทั้งคู่เจอกันนะครับนัดล่าสุดเชลซีกดไป สี่สาม นะครับในซีซั่นที่แล้วแล้วก็บ้านแมนยูชนะ สองหนึ่ง นะครับบอลคู่นี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเป็นบอลบ้านใครบ้านมันพอสมควรแล้วก็จะจบที่ผลเสมอกินกันไม่ลงฮะเชลซีเมื่อเจอกับทีมใหญ่ๆมักทำได้ดีนะถ้าเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยฮะสถิติเสมอยาวๆเลยนะครับแต่ว่ามาเจอกับแมนยูเนี่ยก็มีแพ้ชนะบ้างแต่เสมอไปถึงห้าเกมจากสิบเกมหลังนะครับ ในแง่ของการทำเงินเนี่ยแมนยูทำเงินได้ดีพอสมควรนะเมื่อเจอกับเชลซีนะครับทำเงินไปถึงเจ็ดเกมในสิบเกมก็ถือว่าชัดเจนดีครับทำสำหรับแมนยูนะครับ ฟอร์มของแมนยูเพิ่งกดเลสเตอร์ไป ห้าสอง นะครับก็บอลเปลี่ยนโค้ชนะก็ลีกครับนะครับเข้ารอบ แปดทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยนะครับส่วนในลีกเนี่ยลุ่มๆดอนๆครับเสมอมาค่อนข้างเยอะนะฮะแต่ว่าตอนนี้บอลเปลี่ยนโค้ชอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับสิบนัดหลังสุดชัยชนะของแมนยูมีแค่สามเกมนะครับซึ่งเป็นบอลถ้วยถึงสองแล้วก็ในลีกชนะแค่เบรนท์ฟอร์ดแค่นั้นเองนะครับ ส่วนทางด้านของเชลซีเพิ่งแพ้อา นิวคาสเซิลนะครับก็บอลถ้วยนะ สองศูนย์ ก่อนหน้านี้ในลีกเนี่ยเจอกัน สองหนึ่ง นะครับเหมือนคู่ลิเวอร์พูลกับบอลหมัดเลยทีเดียวแต่ว่าคู่นี้สับกันนะครับนิวคาสเซิลเมื่อวานก็ทำได้ดีชนะทางด้านของอาร์เซนอลมาด้วยนะครับฟอร์มของเชลซีก็ดีขึ้นมาถนัดตานะครับจะมีสะดุดลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลสองเกมแค่นั้นเองนอกนั้นก็ฟาดเรียบมาทั้งหมดนะครับวันนี้ราคาเสมอครับบอลสามหน้าแน่นอนแหละครับว่าแมนยูได้เปรียบแน่นอนในการเล่นในบ้านนะครับแต่ว่าพักหลังที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะในบ้านหรือนอกบ้านก็ไม่ค่อยต่างกันสักเท่าไหร่เหมือนกันสำหรับแมนยูนะครับแต่ว่าสูงต่ำเนี่ยเปิดไปถึงสามลูกครึ่งนะฮะ ก็เป็นที่น่าเตะตาเหมือนกันว่าทำไมเปิดสูงขนาดนี้นะครับคงจะมองว่าด้วยรูปแบบการเล่นของทั้งสองทีมจากเกมที่ผ่านมาเนี่ยแมนยูเปลี่ยนโค้ชเป็นรุดฟานิตรอยรักษาการชั่วคราวนะครับใช้ ทางด้านของเกมริมเส้นแล้วคอสเข้ามาทำให้ มีโอกาสในการลุ้นประตู พอสมควรเลยนะครับสำหรับแมนยูนะนัดล่าสุดก็กดไปถึงห้าประตูนะครับดังนั้นเกมในวันนี้ค่อนข้างเปิดแน่นอนครับส่วนเชลซีครับแจ็คสันโคพันเมอร์ไม่มีข้อสงสัยนะครับรวมถึงมาดูเอเก้แล้วก็เนโต้ด้วยนะฮะเน้นครองเกมบุกอย่างแน่นอนนะครับเมื่อมี ช่อง killer pass เนี่ยนะครับกองกลางอย่างไกเซโดรวมถึงลาเวียเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะเก็บบอลแล้วออกบอลได้ดีพอสมควรแผงหลังโควิลโฟเฟน่าน่าจะโดนสักหนึ่งเกมครับลิฟเจมก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่วันนี้ถ้าเจอเกมริมเส้นที่ต้องเปิดไปทำประตูเนี่ยนะครับกุสโต้อย่างเงี้ยนะครับคูคูเรย่ามันก็ไม่ค่อยที่จะหวือหวาสักเท่าไหร่เหมือนกันนะครับวันนี้เนี่ย คูคูเรย่าที่มีการบาดเจ็บนะครับเป็นกุสโต้ที่ลงมาแทนนะก็น่าจะไม่พร้อมนะครับส่วนทางด้านของเจ้าบ้านเนี่ยนะฮะตัวบาดเจ็บก็ตัวเดิมๆอยู่แล้วนะครับ วันนี้เนี่ยกานาโชกับแรดฟอร์ดผมว่าจากการมาเข้าคุมทีมของรุดฟานิสรอยเนี่ยเกมริมเส้นค่อนข้างที่จะดีขึ้นมาถนัดตามเหมือนกันในเกมที่ผ่านมานะมันจะเข้าทฤษฎีบอลเปลี่ยนโค้ชอีกหรือเปล่านะฮะสำหรับเกมในวันนี้นะครับไปดูสถิตินักเตะกันนิดนึงนะครับตอนนี้เนี่ยโคพันเมอร์กดไปแล้วเจ็ดประตูเรตติ้งเยอะที่สุดอยู่ เจ็ดจุดเจ็ดห้า นะฮะเป็นเชลซีทั้งหมดเลยนะในเรตติ้งห้าอันดับแรกนะครับเจดอนซานโชนะฮะก็ย้ายมาก็แอสซิสต์เป็นว่าเล่นเลยนะฮะแอสซิสต์ไปถึงสามแล้วนะครับการยิงประตูนะฮะนิโคลัสแจ็กสันนะฮะโคพานเมอร์นะครับมาดูเอเก้กานาโชกดไปสองครับแมนยูนะคาซูเมโร่หนึ่งนะครับส่วนมากจะเป็นทางด้านของเชลซีที่ทำประตูได้ดีกว่านะครับส่วนแอสซิสต์เนี่ยบ่งบอกถึงว่าโคพานเมอร์ยังคงยอดเยี่ยมครับนิโคลัสแจ็กสันนะครับจาดอนซานโชสามครั้งแล้ว นะครับมอเซกาเซโดนี่นะครับก็ยังคงสถิติเนี่ยอาจจะอยู่ที่เชลซีกันนิดหนึ่งครับสำหรับค่าตัวผู้เล่นของนักเตะนะครับส่วนในระบบทีมครับเชลซีอยู่อันดับที่ห้าของลีกนะมีเรตติ้งอยู่ หกจุดเจ็ดห้า นะฮะอันนี้ไม่ใช่ตารางตารางคะแนนนะเป็นเรตติ้งนะครับส่วนแมนยูนะครับ หกจุดหกหก นะครับการสร้างสรรค์โอกาสในการยิงประตูแมนยูแลดูจะเยอะกว่าด้วยนะครับส่วนค่า เอ็กซ์ จี ตรงนี้สำคัญนะครับเพื่อนๆขาดไม่ได้เลยฮะเชลซีครับมีค่า เอ็กซ์ จี อยู่ที่ สิบแปดจุดเจ็ดแปด นะครับก็คือ มีเทียบเท่านะอาร์เซนอลด้วยนะครับส่วนแมนยูครับค่า เอ็กซ์ จี สิบห้าฮะ เอ็กซ์ จี คือค่านับการสร้างสรรค์โอกาสในการทำประตูในกรอบเขตโทษนะฮะก็ยังไงเชลซีก็ยังคงมีลุ้นมากกว่าในแง่ของการทำประตูนะครับเพื่อนๆคิดว่ายังไงครับด้วยตัวระบบผู้เล่นแล้วบอลเปลี่ยนโค้ชแมนยูก็มีลุ้นเหมือนกันสำหรับเกมในบ้านนะแต่ผมเชื่อว่ามาเลสกาที่พลาดบอลถ้วยมาตรงเขี้ยวต้องเขี้ยวในนักเตะในลีกพอสมควรซึ่งในลีกเนี่ยตอนนี้ไม่มีข้อกังขาเหมือนกันครับก็ยังคงโชว์ผลงานได้ดีนะครับส่วนมุมมองของต่างประเทศกันบ้างครับออปตานาไรครับจากการจำลอง หมื่น เกมเจ้าบ้านมีโอกาสชนะ สามสิบเจ็ดจุดแปด นะครับทีมเยือนก็ สามสิบเจ็ดจุดสาม อ่ะมีโอกาสทั้งคู่ครับเสมอมีโอกาสเป็นไปได้นะฮะส่วนข้อมูลของ เอฟ ซี Table เจ้าบ้าน สามสิบหก เยือน สามสิบหก นะฮะเสมอ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ สูสีนะครับแฟนไซต์บอกว่าเกมในวันนี้เนี่ยจะเชลซีจะบุกมาชนะ สาม ประตูต่อหนึ่งนะฮะก็ยังคงมองว่าแข็งแกร่งกว่าแมนยูเท่านั้นเองจากการนะครับทำนายของ Max Produce นะครับส่วน The Top ไฟว์ ฮะบอกว่าเกมนี้จะจบกันที่เสมอ สองสอง เนื่องจากทั้งคู่เนี่ยนะฮะเจอกันเมื่อไหร่เสมอเมื่อนั้นนะครับ ส่วนทางด้านสปอร์ตโมก็ให้ สองสอง เหมือนกันนะ นะฮะบอกว่าเกมในวันนี้เนี่ย วันนี้ตะลอยจะทำได้ดีฮะ ส่วนทางด้านของเดอะสแตนดาร์ดให้เชลซีบุกมาเฉือน สองหนึ่ง นะฮะวันนี้ตะลอยกับเกมแรกนะครับเป็นกุนซือที่ยังไม่แพ้ใครในพรีเมียร์ลีกนะฮะก็เนื่องจากยัง <laughs> นัดแรกไงนะฮะส่วนทางด้านของสปอร์ตเคด้าครับให้ สองสอง เช่นเดียวกันนะครับสูสีนะนะครับส่วนเซเว่นสเกนสกอร์บอกว่าเกมในวันนี้เนี่ย my prediction is นะครับ uh, for both to score คือทั้งคู่เนี่ยยิงประตูกันได้อย่างแน่นอนฮะสำหรับเกมในวันนี้นะครับสกอร์สูงมีเห็นแน่ๆนะครับส่วนทางด้านฟุตบอลไวสเปอร์นะฮะบอกว่าจบที่ หนึ่งหนึ่ง แล้วทั้งคู่ยิงประตูกันได้นะครับก็มีโอกาสเหมือนกันครับในแง่ของการลงทุนในสกอร์สูงหรือเปล่านะครับส่วนตัวผมมองว่าเชลซีไม่น่าแพ้สำหรับเกมนี้เผลอๆนะครับนัดที่ผ่านมาเนี่ยมันมันเป็นบอลถ้วยไงอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ว่าบอลวันนี้เนี่ยเป็นบอลในลีกค่อนข้างที่จะเด็ดจริงจังพอสมควรนะครับดังนั้นเกมวันนี้ผมเชื่อว่าเชลซีไม่แพ้แน่ๆนะแต่จะชนะได้หรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะครับ คู่ต่อไปครับสเปอร์เจอกับวิลล่าครับสเปอร์อันดับสิบวิลล่าอยู่อันดับที่ห้านะครับสเปอร์ปีนี้เกมในบ้านชนะสามจากสี่เกมแพ้ไปแค่เกมเดียวนะครับยิงได้ถึงสิบเอ็ดประตูนะในบ้านก็ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งพอสมควรครับเสียไปแค่สามประตูแค่นั้นเองส่วนวิลล่าครับเกมเยือนไม่แพ้ใครเลยนะฮะชนะสามจากสี่นะครับสูสีเหมือนกันนะเสมอไปหนึ่งยิงได้เก้าเสียห้าวิลล่าก็ยังคงรักษามาตรฐานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวสำหรับในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับทั้งคู่เจอกันเนี่ยนัดล่าสุดนะครับในซีซั่นที่แล้วเนี่ยสเปอร์กดไป สี่ศูนย์ แล้วก็วิลล่ากดไป สองหนึ่ง นะครับเป็นบอลที่ต้องบอกว่าบอลนอกบ้าน นะครับสิบนัดหลังเนี่ยสเปอร์เอาชนะไปหกเกมครับแพ้ไปสี่แค่นั้นเองนะครับก็มีได้มีเสียไม่เสมอเลยดังนั้นคู่นี้เนี่ยมีโอกาสที่จะเฉือนกันอย่างมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับในเกมนี้สเปอร์เพิ่งเอาชนะแมนซิตี้มา สองหนึ่ง นะครับในบอลถ้วยนะก็ตามราคาจริงๆนะครับส่วนในลีกเนี่ยนะครับเพิ่งแพ้ให้กับคริสตัลพาเลซอย่างพลิกล็อกเลยทีเดียวนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะวันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับโอกาสมีแน่ๆนะครับสิบนัดหลังสเปอร์กดไปถึงแปดเกมนะฮะเอาชัยชนะมาได้ในทุกรายการนะก็ถือว่าได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียว พ่ายแพ้ในลีกก็มีทางด้านของคริสตัลพาเลซกับไบรตันแค่นั้นเองนอกนั้นในทุกรายการฟาดเรียบมาเหมือนกันครับสำหรับสเปอร์นะส่วนวิลล่านะครับเพิ่งแพ้ให้กับคริสตัลพาเลซในบอลถ้วยมาตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสองประตูต่อหนึ่งนะฮะในลีกก็เสมอบอลหมัดมาเหมือนกันอ่ะนะครับอาจจะลุ่มๆดอนๆบ้างสำหรับในช่วงเวลานี้แต่วันนี้เป็นเกมที่สำคัญพอสมควรนะครับราคามาสเปอร์ต่อครึ่งลูก นะครับสูงต่ำเปิดที่สามลูกควบโอกาสในสเปอร์มากกว่าอยู่แล้วนะครับสำหรับเกมในบ้านนะวันนี้ก็ต้องลุ้นดูครับสเปอร์ครับความพร้อมไม่น่าจะมีปัญหาใดๆนะครับหน้าเป้าเป็นโซเลงเก้ครับติโมเวนเนอร์เบอร์ทานจอห์นสันคูลูเซฟสกี้บิซูมานะครับเจมส์แมดดิสันการถอยคูลูเซฟสกี้ลงมาในตำแหน่งนี้ผมคิดว่าค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะครับเนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยเป็นบอลขี้เลี้ยงอะนะครับแล้วก็ไปต่อบอลออกบอลได้ได้ได้อย่างเยี่ยมนะไม่ขี้เลี้ยงแต่ไม่ได้แย่ นะครับส่วนตัวอื่นซองฮึงมินมีอาการบาดเจ็บ นะครับแล้วก็เวนเดอร์เวนรวมถึงโรเมโรแค่นั้นเองแผงหลังก็เป็นดากูซินนะครับ แล้วก็เดวี่นะครับ อูโดกี้เพโรนะครับวิคาริโอก็ตัวหลักทั้งหมด สี่ สาม สาม เกมลุกจัดจ้านอยู่แล้วครับสำหรับอังเก้นะส่วนอูไนเอเมรี่ครับยังคงต้องพึ่งความสามารถของโอริวัสกินนะครับเกมในแดนกลางก็ยังคงดีอย่างยอดเยี่ยมอย่างเช่นติเลมังกับโอนาน่านะครับก็ภาวนาว่ากองหน้าต้องยิงเพิ่มแค่นั้นเองมาบอลในระบบอยู่แล้วครับ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะครับไม่ได้ไม่เสียนะแล้วก็เป็นทีมที่ต้องบอกว่าโต้กลับค่อนข้างทำได้ดีพอสมควรนะครับสำหรับลูกทีมของอูไนเอเมรี่นะครับมีรอสบาร์คเล่เท่านั้นเองครับที่มีอาการบาดเจ็บนะดังนั้นความพร้อมวันนี้เนี่ยน่าจะอยู่ทางฝั่งของวิลล่านิดนึงนะครับก็น่าจะสูสีอ่ะโอกาสจบเสมอไม่มีฮะบอลฟันวันเดียวนะครับแล้วก็ในซีซั่นที่แล้วเนี่ย นะทีมเยือนทำได้ดีกว่าผมคิดว่าวันนี้วิลล่าไม่แพ้นะฮะกับสเปอร์ที่ค่อนข้างไม่แน่นอนในแดนหน้าด้วย นะครับแล้วก็วิลล่าก็กำลังโชว์ผลงานได้ดีด้วยสำหรับในลีกนะครับดังนั้นเกมในวันนี้ไม่น่าจะพลาดอีกนะครับฟันธงที่แอสตันวิลล่านะครับ ข้ามฝั่งไปกัลโช่เซเรียอาอิตาลีคู่แรกเลยนะครับอตาลันตาเจอกับทางด้านของนาโปลีนะครับบุกมาเยือนนะสำหรับอตาลันตานาโปลีปีนี้แผงฤทธิ์ได้ดีพอสมควรยิงไปสิบแปดประตูแล้วนะครับจากสิบนัดที่ผ่านมาเฉลี่ยนัดละนะครับ หนึ่งจุดแปด ประตูเลยทีเดียวก็ถือว่าเกือบสองอ่ะเสียแค่ห้าประตูเองครับปีนี้นะส่วนอตาลันตายิงได้ยี่สิบหกครับเป็นกอบเป็นกำแต่เสียไปถึงสิบสี่นะครับก็อย่างว่านะฮะนาโปลีรักษามาตรฐานในการโซนหัวตารางนะส่วนอตาลันตาก็ยังคงดีอย่างต่อเนื่องนะปีนี้ก็เป็นมาตรฐานของเขาอยู่แล้วในการสตาร์ทซีซั่นนะครับทั้งคู่เจอกันนัดล่าสุดอตาลันตากดไป สามศูนย์ แล้วก็นาโปลีกดไป สองหนึ่ง สถิติพอๆกับคู่เมื่อกี้เลยนะฮะก็บอลทีมเยือนหรือเปล่านะครับในซีซั่นที่แล้วนะครับสิบนัดหลังเจ้าบ้านชนะไปห้าครับแพ้ไปสี่สูสีกันครับสำหรับคู่นี้ออกหน้าไหนก็ได้นะครับจะมีเสมอบอลถ้วยเกมเดียวเมื่อปีสองพันยี่สิบเอ็ดแค่นั้นเองนะครับ ฟอร์มของนาโปลีครับตอนนี้ไม่แพ้ใครเลยครับสำหรับสิบนัดหลังครับยอดเยี่ยมมากนะฮะนัดล่าสุดกดเอซีมิลานถึง สองศูนย์ ตอนนี้กำลังลงตัวเลยทีเดียวนะครับคาราชิเรียหรือหลายๆตัวนะครับก็ยังคงโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆสิบนัดหลังทำเงินไปถึงแปดเกมนะฮะสำหรับนาโปลีนะส่วนอตาลันต้าครับอ่าสิบนัดหลังก็แพ้กับโคโม่ครับเกมเดียวเท่านั้นเองนะครับนอกนั้นก็ยังคงโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับนัดล่าสุดกดมอนซ่า สองศูนย์ ก่อนหน้านี้กดเวโรนาไป หกหนึ่ง นะฮะสำหรับในลีกโอ้โหนะครับก็สูสีกันเลยบอลวันนี้ฟอร์มคู่ขี้นะครับเป็นบอลสามหน้าเจ้าบ้านต่อเสมอครบครึ่งครับยังคงมีเหลี่ยมที่โอกาสจะจบเสมอมีให้เห็นแน่ๆจ่ายแค่ สามจุดสองเก้า สูงต่ำเบอร์ที่สองลูกครึ่งนะปีนี้เนี่ยนาโปลีเป็นบอลเน้นผลนะครับไม่ได้แล้วก็ไม่เสียฮะวันนี้ความพร้อมเนี่ยคาราชิเลียนะครับได้ลูกากูมาเสริมคมอีกเนี่ยนะครับทำได้อย่างยอดเยี่ยมคาราฮิเลียกดไปแล้วห้าประตูนี่นะครับกับอีกสองแอสซิสต์นะกิลมอร์เกียซ่านะครับแม็กได้แม็กโทมิเนมาเสริมในแดนกลางด้วยค่อนข้างที่จะแน่นมากขึ้น สี่สามสาม บุกเต็มที่นะครับแล้วก็เกมรับทำได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยนะครับได้ดีโรเรนโซมาด้วย นะครับก็อย่างเสียไปแค่ห้าประตูเองในซีซั่นนี้นะครับส่วนอาตาลต้าครับโรติกุยครับกดไปแล้วสิบประตูครับยิงเป็นกอบเป็นกามาเดมรารุกแมน นะครับเดคัตแรเนี่ยตัวนี้ก็เก่งเหมือนกันครับสำหรับสามตัวหน้าเนี่ยยิงได้แน่ๆนะครับส่วนเกมในแดนกลางก็ค่อนข้างที่จะแน่นนะครับมาเทนเดอรูนนี่นะฮะ เบลาโนวานะครับเอดิสันรวมถึงโรเกอรี่นะครับไม่มีปัญหาฮะสำหรับทางด้านของทีมเยือนนะครับตัวผู้เล่นอย่างสกามาค่าขาดแค่ตัวเดียวแค่นั้นเองนะครับก็สูสีอะแต่ผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยโมเมนต์ของฟุตบอลมันยังคงอยู่ที่นาโปลีนะฮะกับการเสมอครบครึ่งแบบนี้ผมว่าบอลสามหน้า ไม่แพ้เลยฮะแต่จะชนะได้หรือเปล่าก็อีกเรื่องนึงครับสำหรับนาโปลีอย่างไรผมก็ต้องเลือกเชียร์ที่บอลเจ้าบ้านนะครับฟันธงครับคู่นี้ฮะ อินเตอร์มิลานครับเจอกับเวนิสนะครับ ในเกมวันนี้เนี่ยอินเตอร์มิลานในอันดับที่สามนะครับเวนิสอยู่อันดับที่สิบแปดนี่นะครับหนีตกชั้นอยู่นะครับฟอร์มของอินเตอร์มิลานกดไปยี่สิบสี่ประตูในฤดูกาลนี้นะครับนัดหนึ่งมีสองลูกครึ่งว่างั้นเถอะนะครับส่วนเวนิสเสียไปแล้วถึงสิบแปดนะครับในเกมเยือนไม่ชนะใครเลยนะครับเละเทะเหมือนกันนะ อ่านะครับฟอร์มทั้งคู่เจอกันเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับเป็นอินเตอร์มิลานฟาดเรียบทั้งสองเกมเลยนะครับ สองหนึ่ง กับ สองศูนย์ นะครับฟอร์มของอินเตอร์มิลานเพิ่งกดเอมโบรีไป สามศูนย์ แล้วก็เสมอยูเวนตุส สี่สี่ สุดมันเหมือนกันนะครับสิบนัดหลังแพ้กับเอซีมิลานแค่เกมเดียวแค่นั้นเองนะครับพักหลังมาเริ่มยิงประตูเยอะละนะฮะสำหรับทางด้านของอินเตอร์มิลานก่อนหน้านี้อาจจะมีเป๋ๆกันบ้างนะครับส่วนฟอร์มของเวนิสเพิ่งเอาชนะอูดิเนเซ่มานะครับน่าจะโดนใบแดงนะถ้าจำไม่ผิดนะครับสำหรับเกมที่ผ่านมาเนี่ยเข้าไปดูนิดนึง ผิดเนี่ยครับโดนใบแดงไปนะครับก็เลยชนะมานั่นเองนะครับก็ก็ไม่ได้ดีหรอกนะครับมันบอลโดนใบแดงวันนี้เป็นรองถึงสองลูกนะครับบอลหน้าเดียวนะครับวันนี้ไปดูความพร้อมแค่นั้นเองครับ ตัวบาดเจ็บมีคันฮาโนกูเจ็บกับอากุสโตแล้วก็แซบี้แค่นั้นเองนอกนั้นยังคงอยู่ครบครับมาติเนสเทเรมี่นะครับตุรามน่าจะได้พักหรือเปล่านะครับอาจจะได้ลงไม่เต็มอ่ะนะครับเจอวันนี้นะฮะก็บอลหน้าเดียวเลยฮะ อาอัสลานี่นะครับฟเลสตี้ดาเมียนเบเรราดิมาโคนะครับปกติเป็นคาฮาโนกูนะตำแหน่งเนี่ยนะครับแต่ว่าก็ไม่มีปัญหาใดพร้อมแน่แน่นอนนะครับส่วนทางด้านของเวเนเซียฮะหน้าเป้าอย่างโพยินพาโรนะครับโพชันพาโรกดไปแล้วสี่ประตูนะครับแล้วก็โอริเซนิโอนะครับก็ถือว่าไม่ได้ เป็นตัวเก่งใดๆเลย นะครับก็ต้องดันแค่นแค่นั้นเองนะฮะนอกนั้นก็ไม่มีใครที่น่าชื่นชมเหมือนกันสำหรับเวนิสบอลน่าจะบอลหน้าเดียวฮะสองเม็ดผมคิดว่าน่าจะสามเม็ดยืนพื้นนะสำหรับอินเตอร์มิลานในชุดนี้ก็ยังคงเป็นตัวชุดเดิมที่เล่นด้วยกันในซีซั่นที่แล้วที่ยิงประตูกันไปกอบเป็นกำตอนนี้พยายามที่จะเร่งเครื่องแล้วผมคิดว่าไม่น่าจะรอดสำหรับทางด้านของทีมเยือนนะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยเชลซีวิลล่านาโปลีแล้วก็อินเตอร์มิลานฝากไว้ด้วยนะครับสี่ทีมที่น่าลงทุนของช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์นะครับหวังว่าเพื่อนๆทุกท่านทุกคนจะชื่นชอบคลิปของผมฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามกันด้วยใครที่ติดตามมาอยู่เดี๋ยวผมส่งทีเด็ดให้เช่นเคยสำหรับวันนี้ร่ำๆรวยๆเฮงๆสวัสดีครับผม